สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ โค้กยินดีด้วยนะโค้ก วันนี้มีเพื่อนแล้วโค้ก เพื่อนมาเยอะแยะเลยโค้ก มาเยอะแยะเลยนี่ โอ้ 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 มาเยอะแยะเลย ถอย ถอย ขี้เท้าบ่เพิดแตงโมนึงอะ แคลนะเท้า โอ้ อะเท้าเด้ วัด ว่ามัวอนุนวัด ฮะ อนุนนะ มีศึกในน้ำบ่แม่วาดนี่ นู่นถอย โอ้ย พรทิพย์ก็ร้อง ร้อง ร้องกินอย่างเดียวเลย พรทิพย์นี่ เออ ร้องกินอย่างเดียวเลย พรทิพย์นี่ หนาว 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 เข้าบ้าน เข้าบ้าน ลมแรง แล้วว่าพญายออดว่าไปเอาช้างลงน้ำ คือได้ช้างกลับมาบ้านเนาะนี่ อาคุณ คือได้เอาช้างกลับมาบ้าน ฮะ มันก็เห็นขุนโอยไป มาจากงานช้างเพิ่งได้เข้าบ้าน ฮะ โอ้ ช้างพากลับบ้าน ช้างอยากกลับบ้านบ่ดี บ่แม่นมาพาบังคับกลับบ้านดี นุนอย่าไปกวน อย่าไปกวนแม่วาดหลายนุนเอ้ย คือทอดนี่เอานุนเอ้ยนุน อย่าไปกวนแม่วาดหลายนุนเอ้ยนุน พรทิพย์นี่ร้องกินทั้งวันเลยได้พรทิพย์นี่ เห็นไหม ร้องอีกแล้ว ร้องกินมืดมื้อ พาญาติไปนู่นตั้งเยอะแยะ ช้างกลับมาบ้าน ลมแรงมากเลยวันนี้นี่ หนุนนี้อยู่ข้างนอกตัวเล็กนะนี่ มาอยู่ในบ้านทำไมตัวใหญ่ สูงด้วย อยู่ข้างนอกเหมือนช้างเด็กเลย โค้กว่า <laughs> มาอีกแล้ว โค้กว่า ถามโค้กไหมว่าโค้กต้องการไหม ถามโค้กก่อนได้ไหมว่าโค้กต้องการพี่ใหญ่ไหม โอ้ย หนุนอย่าโซโรหนุน หนุนถอย หนุนถอย เจ้าจะมากินกองนี้ไม่ได้นะหนุนนะ ถอย เย้ มากินแล้วมันเลือกกินนี่ เกือบหนีไม่ทันบอกเมื่อวานนี้ เอ้ย สติยังดีที่วิ่งขึ้นฝั่งก่อน ผู้ใหญ่โอ๊ตอยู่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะหนุนนะ ไปหากวนตีนนี่ว่าอะไร ลมแรง ลมแรง เชือกที่โดนลมสุดๆก็คืออานุนนี่เลยนี่ มีอะไรบัง คัน อยู่ข้างนอกทำไมไม่ถูข้างนอกนั่น มีต้นไม้ให้ถูไม่ถูได้ข้างนอกนั่น ถอยหนุน ไอ้จ้าเด้อไม่เด้อ มาบืนตอนมันคือได้ละนอนี่ สับปะรดใกล้จะหมดแล้ว จะได้สั่งสับปะรดแล้ว เพราะว่าวันที่ 3 จะได้ไปแห่งาน ไม่รู้เชือกไหนจะได้ออก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์ขายกล้วยนะคะ แม่แม่ FC ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ กล้วย กล้วย ทาบักนัดก่อน นวล เออไปแล้วถอย นี่มันชันเถอะนุน เออ พรทิพย์ร้องอีกแล้วหนุนนุน ไปเลยไปเลยเดินไปเดินไป เดินไปหลักนะหนุนนะอย่าเดินไปหาแม่วาดนะ หนุนโดนลมเต็มๆเลยอ่ะหนุน ยังไหลอยู่นะคะยังไหลอยู่ ภาพสวยมากเลย โอ้ย อ้อยอ้อยเนี่ยอ้อยจากที่ควานโอ๊ตไปตัดกับลุงนะคะนี่ที่ช่องควานเติงเขา โทรมาบอกว่ามี คนใจดี เขาจะโละอ้อยให้ไปตัดนะคะนี่ อ้อยแบบนี้ช้างกินดีนะคะนี่ ขอบคุณเจ้าของแปลงอ้อยด้วยนะคะที่มอบให้กับช้างหลายๆช่องเลยหลายๆเชือกได้ทานกันนะคะนี่ แต่ระยะทางก็ไกลพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไรระยะทางไม่ใช่ปัญหา ดูแม่วาดกับพี่ใหญ่ที่แย่งกันกินแล้ว นางมารร้ายชัดๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่ๆ FC พรุ่งนี้ฝากเป็นกำลังใจช่วยสนับสนุนกล้วยเพื่อต้นสับปะรดให้กับช้างทั้งห้าเชือกได้นะคะ ช่วงนี้งานเยอะแยะเลย ทำงานไม่ทัน เวลาเดินเร็วมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า